สวัสดีครับ เพื่อนๆหลายคนคงตามหา EP 2 EP 3 สำหรับ Raspberry Pi 5 ใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถทำตาม Octoprint The Series EP 2 EP 3 และ EP 5 ได้เลยนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะมาเพิ่มกล้อง Octoprint ให้กับ Raspberry Pi ของเราที่รันอยู่บน Octoprint กันนะครับ ซึ่งกล้องในขณะนี้ที่เราใช้กับตัว Octoprint อยู่มีทั้งหมด 2 แบบกันนะครับ 1. กล้องเว็บแคมที่ใช้งานทั่วไป 2. กล้อง DSLR ที่ใช้ในการถ่ายรูปปกติ ก็สามารถใช้เชื่อมต่อกับตัว Octoprint ได้เหมือนกัน และเพื่อนๆคงถามว่ากล้อง CSI สามารถใช้งานได้ไหม หลายๆ คนคงนึกไม่ออก เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับ ในวิดีโอที่ถ่ายทำนี้ยังไม่สามารถใช้กล้อง CSI ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนพอรู้วิธีสามารถมาแชร์ข้อมูลลงในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โดยกล้องแต่ละรุ่นก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป โดยหากเป็นกล้องอินเทอร์เฟซ USB แบบเว็บแคมก็จะมีความง่ายในการติดตั้ง และยังสามารถมอนิเตอร์สถานะการพิมพ์แบบเรียลไทม์ได้อีกด้วย ในส่วนของกล้องถ่ายภาพทั่วไปอย่าง DSLR ซึ่งมีจุดเด่นในการถ่ายภาพคมชัดและมีความละเอียดที่สูง แต่ก็มีจุดด้อยอยู่ที่กล้องรุ่นนี้ไม่สามารถมอนิเตอร์ เนื่องจากเป็นการส่งข้อมูลจะเป็นการที่ตัว Octoprint จะสั่งกล้องให้ถ่ายภาพทีละภาพ และส่งไปยังบอร์ดทีละภาพนะครับ ดังนั้นภาพที่ได้จะไม่ใช่ภาพแบบเรียลไทม์จากตัวกล้อง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูวิธีการติดตั้งตัวกล้องให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi 5 ของเรากันนะครับ ในอันดับแรกผมจะลองติดตั้งกล้องแบบอินเทอร์เฟซ USB เสียบเข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้เลย เมื่อเสียบแล้วโดยปกติกล้องจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติบนตัว Raspberry Pi หลังจากเริ่มทำงานแล้วภาพจากตัวกล้องก็จะถูกส่งต่อมายังตัวบอร์ด Raspberry Pi ซึ่งเราจะมาดูผลลัพธ์ของกล้องประเภท USB กันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าแดชบอร์ดของตัว Octoprint กันแล้วนะครับ ถ้าหากตัวกล้อง USB ที่เราเชื่อมต่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติหากเราคลิกไปที่หน้า Control ภาพก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะที่เป็นภาพแบบเรียลไทม์จากตัวกล้องที่เสียบอยู่กับบอร์ด Raspberry Pi เดี๋ยวจะลองขยับฐานและหัวพิมพ์ ก็จะเห็นว่าภาพขยับตามที่ผมขยับตามที่กด ก็แสดงให้เห็นว่าอินเทอร์เฟซ USB สามารถใช้งานกับตัว Octoprint ได้ไม่มีปัญหา และภาพที่แสดงออกมาก็จะออกมาในชัดในระดับที่สามารถใช้งานได้ สามารถสังเกตเส้นฟิลาเมนต์ได้อย่างชัดเจน ในอันดับต่อไปนะครับ เรามาเพิ่มกล้อง DSLR หรือกล้องดิจิตอลที่ใช้ถ่ายภาพทั่วไปให้กับตัว Octoprint กันนะครับ ซึ่งกล้องประเภทนี้มีจุดเด่นในการถ่าย Timelapse ที่ได้ภาพชัดเจนและสวยงามมากกว่ากล้องอินเทอร์เฟซ USB ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ แต่ก็มีข้อเสียที่ไม่สามารถมอนิเตอร์เครื่องพิมพ์3มิติแบบเรียลไทม์ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูการเพิ่มกล้องให้กับตัว Octoprint กันนะครับ
ให้ทุกคนกลับมาที่ Terminal โดยใช้ ssh username pi password 1-9 เมื่อเข้ามาที่หน้าบอร์ดของเราเรียบร้อยแล้ว ให้ลองพิมพ์คำสั่ง sudo apt get install gphoto 2 จากนั้นกด enter ก็จะต้องใส่ password ลงไปและรอการติดตั้งสักครู่ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พิมพ์คำสั่ง sudo visudo จากนั้นกด enter เข้ามาจะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมา ให้ทุกคนเลื่อนลงไปล่างสุด แล้วให้นำคำสั่งจากใน tutorial มาวางได้เลยนะครับ อาจจะต้องจัดบรรทัดนิดหน่อยตามลักษณะแบบนี้ จากนั้นกด Ctrl O เพื่อทำการเซฟและกด Ctrl X ออกมาได้เลยนะครับ แล้วให้ทำการ reboot ตัวบอร์ดโดยใช้คำสั่ง sudo reboot
โดยลำดับต่อมาที่เราทำการ reboot บอร์ด Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการเตรียมตัวกล้องและเตรียมสายให้กับกล้องนะครับ โดยสายในครั้งนี้จะต้องเป็นสาย USB ที่ใช้ในการส่งผ่านข้อมูลเท่านั้นนะครับ เป็นสายชาร์จเพียงอย่างเดียวไม่ได้ และพอร์ตของกล้องก็ต้องเป็นพอร์ตที่สามารถส่งข้อมูลได้เช่นกันครับผม
ภายในคลิปผมจะใช้เป็นกล้อง DSLR รุ่น Nikon D5003 ใช้กับบอร์ด Raspberry Pi 5 ที่รันตัว Octoprint อยู่ โดยสิ่งที่ต้องการใช้ก็คือ สาย USB ที่ส่งผ่านข้อมูลจากตัวกล้องไปยัง Raspberry Pi แล้วก็ตัว Raspberry Pi สั่งให้กล้องถ่ายภาพด้วย ซึ่งพอร์ตที่จะใช้จะเป็นพอร์ต Data ของตัวกล้อง โดยของผมจะเขียนว่า A/V out ให้ทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับ และปลายอีกฝั่งก็จะเสียบเข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi 5 USB port ไหนก็ได้ครับ หลังจากเสียบเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปเปิดใช้งานตามปกติได้เลยนะครับ โดยหลังจากเราเชื่อมต่อกล้องกับตัวบอร์ด Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมา test ว่าตัวบอร์ดเราจะมองเห็นกล้องหรือไม่ โดยใช้คำสั่ง gphoto 2 auto detect โดยคำสั่งก็จะอยู่ใน tutorial นะครับ ถ้าเกิดไม่เห็นก็จะไม่มีพอร์ตขึ้นมา ในตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดการทำงานของตัวกล้อง แต่หลังจากเปิดการทำงานเรียบร้อยแล้ว ก็จะมองเห็นกล้องที่เสียบอยู่กับบอร์ด USB ของเรา ก็จะเห็นนะครับตัวบอร์ด Raspberry Pi 5 ของเราเห็นกล้องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาลองให้ Raspberry Pi 5 ของเราสั่งถ่ายรูปดู หาก Raspberry Pi ของเราสั่งถ่ายรูปได้ ในขั้นตอนการทำ Time Lapse ตัว Raspberry Pi ก็จะสั่งให้ตัวกล้องถ่ายภาพอัตโนมัติได้ และส่งภาพไปเก็บไว้ที่ Raspberry Pi ได้เช่นกัน แต่ในครั้งนี้เราจะมาทดสอบ test กันดูว่าตัว Raspberry Pi สั่งกล้องให้ถ่ายภาพได้หรือไม่ มาลองดูกันนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง gphoto 2 capture image เพื่อสั่งให้กล้องเราถ่ายภาพดู โดยหากคำสั่งนี้สำเร็จเราก็จะได้ยินเสียงถ่ายภาพจากตัวกล้องนะครับ ก็จะเห็นนะครับกล้องสามารถถ่ายภาพได้ จากนั้นเราจะมาสร้างสคริปต์สำหรับสั่งให้กล้องถ่ายรูปโดยอันดับแรกให้สร้าง path ไปยัง directory ที่ต้องการเก็บตัวสคริปต์ของเรากันนะครับ โดยจะใช้คำสั่ง sudo mkdir /home/pi/script หลังจากสร้าง directory เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปยัง directory นั้นต่อ cd /home/pi/script อันดับต่อมาเราจะมาสร้างสคริปต์ที่ใช้ในการถ่ายภาพกัน โดยจะใช้คำสั่ง sudo nano takesnapshot.sh ก็จะได้ไฟล์โล่งๆแบบนี้มานะครับ ต่อมาให้ทำการคัดลอกสคริปต์ที่จะเตรียมไว้ใน tutorial ใต้คลิปนำมาวางใส่ไฟล์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อทำการวางลงไปแล้ว อาจจะมีบรรทัดที่ผิดไปจากที่คัดลอกมา ให้ทำการจัดไฟล์สคริปต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าจัดไฟล์เรียบร้อยแล้วให้ทำการกด Ctrl O และ Ctrl X เพื่อเซฟและออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะต้องมากำหนดตัว Octoprint ให้เข้าถึงไฟล์สคริปต์นี้ได้ โดยใช้คำสั่ง sudo chmod +x take snapshot.sh จากนั้นเราจะมาทดสอบว่าตัวสคริปต์นี้สามารถใช้งานได้ไหม โดยให้นำคำสั่งใน tutorial มาวางได้เลยนะครับ หลังจากเพื่อนๆได้ใช้งานคำสั่งเมื่อสักครู่นี้แล้ว ตัวกล้องก็จะทำการถ่ายรูป และจะทำการดาวน์โหลดรูปจากตัวกล้องมาเก็บไว้ในไฟล์ ตาม path ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็จะทำการลบรูปจากในตัวกล้อง ถ้าเราเกิดเสียบ SD card เอาไว้ ก็จะไม่มีการเซฟรูปภาพในนั้นนะครับ ภาพทุกภาพจะถูกเก็บไว้ใน Raspberry Pi ทั้งหมดจากที่ทำการ test ไปเมื่อสักครู่ ตัวสคริปต์ของเราก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเพิ่มกล้องให้กับตัวบอร์ด และได้สร้างสคริปต์สำหรับกล้อง DSLR สามารถชมการนำสคริปต์ลงบนตัว Octoprint ได้ต่อที่ EP 5 ซึ่งเป็นการถ่ายทำ Timelapse ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ